สวัสดีครับ พระสมเด็จองค์นี้ ก็เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ เกศทะลุซุ้ม พุทธศิลป์ยุคปลาย เนื้อออกไปทางสีขาว คล้ายๆกับปูนเพชร แต่ก็ไม่ใช่นะครับ พุทธศิลป์เป็นเอกลักษณ์ชัดเจน ในเรื่องของพิมพ์ทรงยุคปลาย ก็คือเส้นบังคับพิมพ์ นะฮะหรือกรอบกระจกเห็นครบสามด้านนะฮะ แล้วก็ ฐานสิงห์เล็กคมชัด ฐานล่าง ด้านขวามีการตัดเฉียงและปลายงอนขึ้นเล็กน้อย และก็มีร่องรอยการยุบตัว นะฮะ ตรงกลางเป็นแนวยาว นะครับการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ มองเห็นชัดเจนนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าคือตามเส้นซุ้มมีรอยกร่อน ตามหัวเข่าตามเส้นแขนนะฮะ ตามเส้นฐาน มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพการเซตตัวชัดเจนนะครับ ด้านขอบนะฮะ ก็เห็นชัดเจนนะฮะ ส่วนด้านหลังเป็นหลังที่ดูง่ายนะฮะผิวพรรณจะไม่ราบเรียบเลย องค์นี้กึ่งกึ่งหลังสังขยานะครับ สังเกตดูนะฮะ ผิวแบบนี้ถ้าเจอก็ต้องหยิบขึ้นมาพิจารณาไว้ก่อนเลยนะครับ ขอบนะฮะ ขอบด้านนี้เราก็เห็นรอยปริรอยแยกตามขอบค่อนข้างจะเยอะและมีปูนงอกขึ้นมานะครับ ในพื้นคูหา นะฮะองค์พระนูนเด่นโดยเฉพาะหน้าอกนะฮะนูนเด่นนะฮะ สอดรับกับเส้นพระศอหรือลำคอ พระเกศนะฮะอ่อนช้อยพาดซุ้มออกไป หน้าอกนะฮะมีร่องสังกติเป็นแนวยาวลงมาถึงหน้าท้องเส้นชายจีวรด้านนี้เราเห็น นะฮะ ฐานสิงคมชัดฐานล่างมีรอยยุบตัวเป็นแนวยาว ส่วนอีกด้านหนึ่งก็เช่นเดียวกันนะฮะเราจะเห็นเส้นพระกัน เส้นพระเกศนะอ่อนช้อยพาดซุ้มออกไป หน้าอกนูนเด่นนะเห็นเส้นชายจีวรฐานสิงคมชัด ฐานล่าง มีรอยยุบตัวขอบเต็มไปด้วยรอยปริรอยแยกนะครับ เรามาดูรูปจาก ที่ถ่ายด้วยกล้องกำลังขยายสูงนะฮะ เพื่อจะได้เห็นชัดๆเป็นภาพนิ่งนะฮะอันนี้ตรงใบหน้า ก็เห็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพชัดเจนนะฮะ เส้นซุ้ม พระเกศทะลุซุ้ม หน้าอกนะฮะซอกแขนที่ลึกนะการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพตามซอกแขนตามสีข้างนะฮะ เข่าซ้ายเส้นชายจีวร นะฮะสีที่เราเห็นเป็นสีเทาเป็นเม็ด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 เนี่ยนั่นนี่คือปูนที่งอกขึ้นมานะฮะ งอกทับพวก ขี้ผงขี้ฝุ่นต่างๆนะครับ เข่าขวานะฮะ การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะเผอิญ ตรงนี้เหมือนเลขหนึ่งไทยหรือเลขเก้าสากลเก้าฝรั่งนะครับก็ เป็นหนึ่งเดียวในโลกนะฮะสำหรับองค์นี้นะครับ อันนี้ฐานสิงห์ นะครับ เส้นซุ้มเราจะเห็นมวลสารที่ซ่อนอยู่ข้างในไม่ว่าจะเป็นสีแดงเป็นจุดดำจุดแดงนะครับ อันนี้พื้นคูหา นะฮะ ซอกรักแร้ ซอกรักแร้บ่งบอกถึงความเก่าชัดเจนนะครับ อันนี้ตรงแถวหน้าท้องนะฮะผิวส่วนที่ดำๆแบบนี้เป็นส่วนที่ต่ำนะครับ มีมวลสารมีสีแดงมีจุดแดงจุดดำ นะฮะ มีผงถ่านมีถ่าน จุดสีเงินแวววาว นะฮะ เรามาดูความงดงามจากกล้องขยายสูงกันนะครับ ดูแบบสดๆอันนี้ตรงว่าพักนะฮะสังเกตว่า จุดดำๆพวกนี้นะฮะน่าจะเป็นส่วนที่ต่ำนะครับ แสดงว่าผิวพระนี้จะไม่เรียบนะฮะ นอกจากนั้นเราก็ยังเห็นมวลสารสีแดง นะฮะ รอบๆข้างๆบริเวณพระพักตร์ใบหน้า ก็มีร่องรอยของการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ เส้นหูนะฮะเห็นลางๆนะฮะ เส้นคอเห็นชัดเจนนะฮะในส่วนที่ลาดเอียง ก็เห็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ หน้าอกนะฮะ ซอกแขนลึกมาก ร่องสังกติสีดำๆแบบนี้นะฮะเป็นส่วนที่ต่ำ ไอ้ที่ดำๆน่าจะเกิดจาก ฝุ่นละอองลงไป แล้วก็ปูนงอกทับขึ้นมานะครับ หน้าท้อง เป็นตะปุ่มตะปำนะฮะ วงแขน มีรอยกร่อนนะฮะเป็นธรรมชาติ เส้นชายจีวร ผิวไม่เรียบนะฮะ เรามาซูมดูใกล้ๆ ส่วนสารสีแดง จุดดำจุดแดง จุดดำจุดแดงชัดเจนนะครับ หน้าท้อง ผิวที่ไม่ราบเรียบ มวลสาร วงแขน การเปลี่ยนแปลงในกายภาพ คราวนี้เราลงมาดูตรงพื้น คูหา ที่เป็นดำๆแบบนี้นะเป็นปูที่งอกขึ้นมานะฮะ งอกทับพวกสิ่ง สกปรก ขี้ผงทั้งหลาย ในเนื้อพระก็ซ่อนด้วยมวลสารเยอะแยะมากมาย นะครับ ที่เราเห็นดำๆเป็นส่วนที่ต่ำนะฮะ ที่เห็นขาวใสๆเป็นส่วนที่สูง น่าจะเป็นหยกนะฮะตรงนี้ เหมือนลักษณะเป็นผลึกอัญมณีนะครับ แต่ก็ไม่น่าจะใช่นะ น่าเป็นผลึก อะไรสักอย่างที่มีสีเขียวนะครับ เส้นซุ้ม ข้างในนะฮะเนื้อพระ มีมวลสารเป็นจุดดำจุดแดง สีอย่างนี้น่าจะเป็นเยื่อว่านนะฮะ สีแดงแดง เดี๋ยวมาดูข้างหลังบ้างครับ หลังองค์นี้ก็สำคัญฮะเหมือนหลังสังขยา เราดูจากรูปเราจะเห็นว่าผิวไม่เรียบเลยนะฮะ ก็สังเกตได้จาก ที่เป็นสีดำนี่เป็นส่วนต่ำ สีขาวเป็นส่วนที่สูง นะแล้วก็ในผิวในเนื้อก็ซ่อนด้วยมวลสาร มีทั้งสีแดงสีดำสีเหลืองนะครับ ตามภาพที่เห็น ผิวแบบนี้นะฮะ เป็นผิวที่เกิดจากธรรมชาตินะฮะ เป็นพระที่มีอายุเท่านั้นที่จะ มีผิวแบบนี้นะฮะ ดังนั้นเวลาเราดูหลังพระ เจอสภาพแบบนี้ก็เก็บมาพิจารณาเลยนะฮะ เราจะหยดน้ำยาเช็คอายุแคนไซต์ตรงนี้นะครับ หยดน้ำยาปั๊บ ฟองอากาศก็ขึ้นนะฮะ น้ำยาก็เกาะเป็นเม็ดกลมดีนะครับ ก็ถือว่าโอเค สรุปว่าพระองค์นี้นะก็เป็นพระที่มีความงดงามนะฮะ เส้นสายสมบูรณ์นะฮะ ไม่มีขาดนะฮะ มีแต่กร่อนมีแต่แหว่ง มีการ เซ็ตตัวตามธรรมชาติ ของพระสมเด็จ ถือว่าเป็นความงดงามคลาสสิกนะฮะ อย่างนี้ไม่ถือว่าเสียนะฮะถือว่ามีความเป็นธรรมชาติ อันนี้ก็เช่นเดียวกันนะฮะ ถ้าไม่มีแบบนี้ก็ อาจจะเป็นพระใหม่ได้นะครับ องค์นี้มวลสารบทละเอียดนะฮะ ที่เราเห็นเยอะที่สุดก็คือพวกจุดดำจุดแดง นะครับ เห็นเยอะมาก ส่วนผงสมเด็จนี้ ก็ค่อนข้างจะดูยากนะเพราะว่า องค์พระ เนื้อพระเป็นสีขาว นะฮะ ก็เลยทำให้สี ของผงสมเด็จกลมกลืน กับ เนื้อพระ นะฮะ พิมพ์ทรง เป็นพิมพ์ใหญ่เกศซุ้ม นะฮะ ธรรมชาติค่อนข้างจะชัดเจนนะครับ องค์นี้เอาขึ้นคอบูชาก็ไม่อายใครนะฮะ พระพุทธคุณก็เต็มเปี่ยมแน่นอนนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของโภคทรัพย์ เมตตามหานิยมนะครับ พระสมเด็จนะฮะมีเยอะ พอที่จะให้ทุกคนได้ชื่นชมบูชานะครับ โบราณท่านว่าไว้อย่างนี้นะฮะ โอเคครับสำหรับองค์นี้ ก็แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ